สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ เหมาะสำหรับการหมักใบก้ามปูด้วยน้ำฝนแบบธรรมชาติค่ะ เป็นการหมักธรรมชาตินะคะ 100% ค่ะ ใช้เวลาหมักประมาณ 3-4 เดือนนะคะ จนกว่าใบก้ามปูจะผุและย่อยสลายค่ะ นำใบก้ามปูนะคะ ไปตั้งไว้นะคะในที่โล่งค่ะ ให้โดนน้ำฝนนะคะ ในวันไหนที่ฝนไม่ตกนะคะ ต้องรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพื่อรักษาความชุ่มของใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูจะได้ผุและย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วนะคะ ใบก้ามปูนะคะ มีสารอาหารอื่นๆมากมายนะคะ ที่พืชต้องการค่ะ ช่วยให้พืชเจริญงอกงามโดยไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ ใบก้ามปูเป็นพืชตระกูลถั่วมีธาตุไนโตรเจนสูงค่ะ ใช้ผสมดินปลูกพืชผักสวนครัว ผสมดินปลูกแคคตัสค่ะ ทำให้ดินนะคะ ร่วนซุยแล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ วิธีการใช้นะคะ ใช้โรยหน้าดินค่ะ บริเวณโคนต้น หรือว่าผสมดินนะคะ ก่อนการปลูกค่ะ ผักจะเจริญงอกงามได้อย่างรวดเร็วนะคะ การหมักใบก้ามปูนะคะ เป็นการหมักแบบธรรมชาติค่ะ เป็นการหมักแบบอินทรีย์นะคะ เป็นการบำรุงดินค่ะ ปรับปรุงดิน แล้วก็ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์แบบยั่งยืนนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ สามารถทำได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ